สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ ช่วงนี้นอยแยกตายค่ะ2 วันละ นอยแยกตายนะคะ ตารางก็ปังอยู่นะคะ ถือว่าตารางเข้าดีนะคะ ตัวที่แอดจับให้รอบนอกก็ถือว่าไปออกหวยอื่นเยอะนะคะ ออกหวยอื่นเยอะ พอเห็นสูตรหวยฮานอยทีไรแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ ทำไมลาวพัฒนาชอบมาออกหัวสูตรหวยฮานอยจังเลยคะแอดไม่เข้าใจเลย ออกทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนจ้าเป็นเอียง นี่3ตัวเลยเนาะ3 4 5บู๊ ปวดพ่อบอกโม่บอกแตงโอ้ยแอดลืมเลียง อ้าว นักรบย่อมมีบาดแผล เด่นนะคะ ทุกคนเด่น2 3 4เนาะเด่น2 3 4แอดไปเลขต่ำมันก็มา0เนาะทุกคนมันมา1 0 1 0ผ่านฉลุยเลยนะคะนะเจาะเข้านะคะ2 3นะคะ2 3เจาะเข้าแอดเจาะเข้า2 3 6 1 5 7 6 6นี่เลขทูบนะคะ6 4นะคะนี่6 4อันนี้59ไปแตกกาชาดเนาะ ตารางแตกนะคะ ตารางแตก6 1 5 1 5 2 3 6 4 6 6 1 1ใครที่ไปตาราง ตัววินนี้คือทั้งหามทั้งเบิ้ลในวินเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนวินในหามเบิ้ลนี้เลยนะคะ ทุกคน เวลาจับวินนะคะ เวลาที่จะเล่นวิน3ตัวทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ตารางถือว่าเข้าทุกน้อยเลยนะคะ3ตัวได้แค่615นะคะสำหรับตาราง3ตัวได้แค่615นะคะ โอ้เลขถูกปังเหรอ มาบ่อยนะคะ ช่วงนี้มาบ่อย เอามาดูของวันที่23กันนะคะ ทุกคน23สูตรฮานอยนี่เป็นสูตรที่แอดจะจับ3ตัวให้เยอะนะคะ ถ้าใครชอบ ดู3ตัวของแต่ละวันเผื่ออยากเอาไปหวยอื่นนะคะ ก็ลองมาดูในสูตรนี้ได้นะคะ สูตรนี้แอดก็ทำตามที่แอดถนัดแอดชอบนะคะ แอดถนัดยังไงแอดก็ทำอย่างนั้นนะคะ ทุกคนชอบยังไงก็พิจารณากันดูนะคะ แล้วก็ อะไรนะ สูตรน้อยชุดนะคะ สูตรน้อยชุดของแอดที่แอดเน้นให้เนาะ ที่แอดเน้นให้นะคะแป๊บนึง ให้ดู นี่นะคะ ทุกคนไอสูตรน้อยชุดนะคะ ก็เน้นรอบปกติแล้วก็ VIP ก็เข้าไปที่20นะคะ เข้าไปที่20นะคะ ทุกคน เข้าไปที่20เลย61520รอบ VIP นะคะ อันนี้แอดก็เน้นอีกนะคะ วันที่23นะคะ แอดก็เน้นไปที่ปกแล้วก็ VIP อีกเช่นเดิมนะคะ2หน่อยนี้นะคะ ถ้ามาก็มาเนาะ 91นะคะ91 93 95 51 53แล้วก็31ก็ขอให้มันอย่ากลับหัวนะคะขอให้มันอย่ากลับหัวกลัวมากค่ะมี6กับ9ทีไรกลัวทุกทีแต่ว่าแอดให้แค่6ชุด6หางนะคะก็วัดดวงกันไปค่ะ ถ้า6ก็6 9ก็9นะคะสำหรับสูตรน้อยชุดนะคะสูตรน้อยชุด อยากทำเหมือนหลานบ้างแต่ว่าทำได้แค่6คู่นะคะคือน้อยสุดแล้วค่ะ6คู่ น้อยๆสุดแล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ ก็เน้นไว้ที่รอบปกติแล้วก็ VIP นะคะทุกคนชอบก็พิจารณาดูนะคะอันนี้ถือว่าเป็นน้อยชุดเลยนะคะน้อยชุด ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะทุกคนไม่ใช่ไปทุกสูตรได้ก็เลือกกันเอาค่ะเลือกกันเอาสูตรไหนเข้าดีก็สังเกตก่อนนะคะแอดก็ทำให้ดูเนาะพยายามคัดตัวที่น้อยที่สุดออกมาให้นะคะพยายามทำน้อยที่สุดออกมาให้ดูนะคะ ถ้าชอบสูตรร้านแอดก็ไปสูตรร้านแอดนะคะอันนั้นเขามีตัวนงตัวเน้นน้อยชุดและตัวเน้นเขาก็เข้าทุกงวดนะคะทุกวัน แต่มันจะไปน้อยไหนเท่านั้นแหละแต่ว่าวินปกตินี่เข้าทุกวันเลยค่ะวินรอบปกติวิน3ตัวนะคะ มาดูของแอดบ้างนะคะของแอดเด่นที่901นะคะเด่นที่901วิ่งรูดให้ไปที่90นะคะ95 96 97 05 06 07 15 16แล้วก็17นะคะ3ตัวเม็ดเดียวแอดให้856 859นะคะช่วงนี้แอดก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างแหละแล้วแต่อารมณ์นะคะทุกคน สูตรบ้างเดาบ้างนะคะ โอ้แต่แอดอยากพิชิตน้อยแยกมากเลยเฮ็ดยากแท้วะ ฮานอยเย็นเป็นอะไรที่ปราบเซียนมากเลยนะคะทุกคน โอ้ตรงใครไปเก่งก็เก่งมากเลย23พรุ่งนี้แอดว่าเลขวันที่มันยังจะมาแน่เลยเพราะว่า สูตรร้านแอดมันให้2333มันซึ่งเป็นตัวที่ของวันที่22เลยนะคะมันจะตามสูตรเรานะคะ ในตารางนะคะให้9617053นะคะ9617053นะคะเอาตัวเจาะแอดพูดครบยัง95 96 97 05 06 07นะคะ15 16 17นะคะ9617นะคะ9617053นะคะ9617053แอดจับตารางให้นะคะ8ชุดนะคะ901 907 961 967 501 507 561 567นะคะชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะทุกคน ตัวกันแอดให้6447นะคะ6447อันนี้3ตัวอันนี้เป็น3ตัวเลขทูบนะคะแอดก็จะให้อย่างนี้ทุกสูตรทุกงวดทุกวันนะคะมีสูตรไหนแอดก็จะเขียนให้อย่างนี้อันนี้คือตัวเลขทูบค่ะอันนี้คือตัวเลขทูบเลยอันนี้คือตัวแปลงนะคะตัวแปลงเลขทูบเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นตัวแอดแปลงออกมานะคะถ้าชอบด้วยก็จัดค่ะ รอบนอกก็ตามใจฉันนะคะรอบนอกตามใจฉันหาจับเอาในตารางบ้างตัวที่ชอบบ้างนะคะ อันนี้แอดแปลงออกมานะคะทุกคนก็แปลงเหมือนทุกทีที่บอกนะคะนี่965ก็แปลงได้นี่นะคะแปลงได้9096นะคะก็แปลงได้นี่096 967 967แอดก็แปลงใหม่อีกรอบเนาะ967นะคะแล้วก็961นะคะนี่961นะคะ อันนี้คือตัวแปลงนะคะตัวแปลงที่แอดเอามาจากตรงนี้นะคะนี่ แปลงแอดเอามาจากตรงนี้แอดเห็นว่า มันชอบออกบ่อยค่ะบางทีเราให้อย่างนี้มันมา697อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแล้วเสียดายค่ะเผื่อฟุกนะคะเผื่อฟุกถูก3ตัว3ตัวก็ถูกยากค่ะลองจับตารางวินดูนะคะ ช่วงนี้สูตรฮานอยแอดไม่ค่อยนิ่งค่ะพอไปสูตรหนึ่งมันกระโดดสูตรหนึ่งนะคะทุกคน ขนาดสูตรแยกยังน็อกเลยนะคะสูตรแยกโอ้2 วันแล้วนะมั่ง ก็ลองดูนะคะก็มีชนกันได้ชนกันอยู่ด้วยนี่95นะคะมีชน95 91โอ้ชน2-3คู่เลยเดี๋ยวแอดให้ดูอันนี้สูตรแอดนะคะ ร้อยพันสูตร โอ้มี63เอาในตารางมีอยู่ที่แอดติ๊กให้นะคะนี่นะคะ91 95 51นะคะอันนี้เป็นตัวที่นางชนกันนะคะ2สูตร ชนกันเลยนะคะ3คู่นี้นะคะชนกันเนาะ มีแค่3คู่นะคะที่ชนกัน91 95แล้วก็51ค่ะทุกคน เน้นไปที่ VIP แล้วก็ปกติค่ะ ลองดูอีกสักวันหนึ่งนะคะถ้าเข้าดีก็ทุกคนก็ลองจับตามองดูนะคะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะไม่ลืมอะไรเนาะนอยแยกนะคะนอยแยกแอดก็ให้27นะคะกิจ27พี่27ปก86 VIP 24นะคะกาชาติ17นะคะสา85นะคะ นอยพัฒนาให้ไว้ที่40นะคะทุกคน เป็นแนวทางวันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมนะคะตามสเต็ปเขาก็จะศูนย์เบิ้ลประมาณนั้นละค่ะที่จริงมันก็เริ่มแต่วันศุกร์แล้วค่ะศูนย์เบิ้ลนะคะประมาณนี้นะคะพวกหุ้น VIP นะคะ ก็น่าจะออกวนๆอยู่แถวนั้นนะคะแต่ว่าที่จริงอ่ะวันเสาร์นะคะวันเสาร์จะช่วงนี้มาเล็กต่ำเนาะถือว่า012อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ไม่แน่3อ่ะชอบมาวันเสาร์ค่ะ แกเห็นบ่อยบ่อย ออกบ่อยพวก1พวก3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติวัน ถ้าเป็นช่วงแรกๆเลยมันจะมาเลขสูงค่ะ7 8 9 0อะไรประมาณนี้ อย่างก็เลขวันพระ เอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคนเผื่อชอบด้วยนะคะเผื่อชอบด้วยถ้าชอบก็จัดก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดอันนี้เป็นแนวทางรวมเลยค่ะเล่นได้ทุกหน่อยนะคะเล่นได้ทุกหน่อยหรือจะสูตรเล่นทั้งวันก็ได้นะคะทุกคนก็พิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้โชคดีนะคะเป็นเศรษฐีกันทุกคนสวัสดีค่ะ